สองไวท์สตาร์ รายชื่อผู้ขี่ม้า ม้าหมายเลขหนึ่งอยู่ไหนก็มา
ครับ มาถึงมาพร้อมแล้วครับ มาออกแล้ว ขณะนี้รัตนพลเป็นตัวนำ หนุ่มแสนชัยตัวที่สองหนุ่มแสนชัยเป็นตัวนำติดตามรัตนพล ที่โค้งไปเก้าหนุ่มแสนชัยเป็นตัวนำรัตนพลตัวที่สองฟูลออปชั่นตัวที่สาม จัสตินตัวที่สี่ ที่ป้ายแปด หนุ่มแสนชัยเป็นตัวนำรัตนพลตัวที่สอง ฟูลออปชั่นตัวที่สามจัสตินตัวที่สี่ ที่โค้งไปเจ็ดหนุ่มแสนชัยเป็นตัวนำรัตนพลในทางโลกตัวที่สองต่อไปเป็นจัสติน ที่โค้งไปหกออกทางตรงรัตนพลในทางโลกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วขณะนี้รัตนพลเป็นตัวนำติดตามหนุ่มแสนชัย ขณะนี้ มาออกแล้ว ขณะนี้รัตนพลเป็นตัวนำ หนุ่มแสนชัยตัวที่สองหนุ่มแสนชัยเป็นตัวนำติดตามรัตนพล ที่โค้งไปเก้าหนุ่มแสนชัยเป็นตัวนำรัตนพลตัวที่สองฟูลออปชั่นตัวที่สาม จัสตินตัวที่สี่ ที่ป้ายแปด หนุ่มแสนชัยเป็นตัวนำรัตนพลตัวที่สอง ฟูลออปชั่นตัวที่สามจัสตินตัวที่สี่ ที่โค้งไปเจ็ดหนุ่มแสนชัยเป็นตัวนำรัตนพลในทางโลกตัวที่สองต่อไปเป็นจัสติน ที่โค้งไปหกออกทางตรงรัตนพลในทางโลกผ่านขึ้นเป็นตัวนำแล้วขณะนี้รัตนพลเป็นตัวนำติดตามหนุ่มแสนชัย ขณะนี้